เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินบรรยากาศดีสไตล์รีสอร์ทท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ นอกจากจะสวยครับราคาถูกด้วย บ้านพร้อมที่ดิน 980,000 บาทนะครับ หลังนี้ครับ 980,000 บาท เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัย รีโนเวททำกำไรก็ได้ครับกำไรได้แน่นอนทำเลดีด้วยสภาพแวดล้อมบรรยากาศก็ดีนะครับ 980,000 บาท พร้อมที่ดิน 60 ตารางวาติดถนนสาธารณะกว้าง 6 เมตร บ้านตกแต่งสไตล์รีสอร์ทครับ ประดับหินประดับไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับ เอาไว้เป็นบ้านพักผ่อนก็ได้ บ้านรีสอร์ทปล่อยเช่าเหมาะเลย สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านสามารถสายตรงเข้าไปได้ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ รีโนเวทหน่อยสวยเลยครับหลังนี้ แค่ทาสีหน่อยก็สวยแล้ว ไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรม ด้านนอกก็ยังสภาพดีครับ เคลือบแลกเกอร์หน่อยเพิ่มความเงางามสวยกิ๊บเหมือนใหม่ แปลงนี้อยู่คลอง8นี่เองคลอง8หนองเสือครับ ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อนได้ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้าไป 2 กิโลครึ่ง ห่างวัดบึงบอน 1.5 กิโล ห่างอบต.บึงบอน 1.5 กิโลครับ ห่างอำเภอหนองเสือ 8.5 กิโลโฉนดพร้อมโอนนะครับ ราคานี้โฉนดพร้อมโอน ฟรีค่าโอนค่าภาษีให้ด้วย 980,000 บาทนะครับ คุ้มค่าแน่นอน เบอร์โทรและ GPS อยู่ใต้คลิปครับ สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางก่อนได้ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ